ครับ OHM TOYS Channel นะครับ วันนี้มี Hulkbuster มาให้ดูนะครับ ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่น่าสนใจนะ ตัวนี้ใหญ่มากนะ1:7มั้งเห็นเขาบอก ตัวใหญ่สะใจต้องยืนถ่ายอ่ะ กล่องแบบ ใหญ่เวอร์มากนะฮะ มาดูกล่องกันกัน ข้างๆก็ไม่มีอะไรหวือหวานะ ตัวนี้ส่งมาอาจจะเบี้ยวๆหน่อยนะฮะไม่เป็นไรไม่ซีเรียส ด้านหลังกล่องนะฮะเป็นตัว Hulkbuster ยืนอยู่นะ นี่วิธีการประกอบนะครับ แขนขาเปิดไฟนะครับ หน้าอกเปิดไฟได้นะครับ ขาเปิดไฟได้นะครับ ด้านข้าง ก็ไอรอนแมนนะครับ ใหญ่จริงนะฮะ ข้างบนก็เป็น Infinity Saga โอเค ครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกัน เปิดออกมาแล้วใหญ่สมใจสะใจจริงๆ อันนี้ก็เป็นแขนเนาะ ปอกไหล่นะครับ ตัว หน้าอกปิดนะ แขน ทั้งสองข้างนะ เดี๋ยวมาวัดกัน แค่แขนนี่ก็10-20 เซนแล้วอะนะฮะ หัวก็ใหญ่มากเลยนะ หัวนี่แบบ โอ้โห ใหญ่เท่าฝ่ามือเลย เกือบฝ่ามือ ใหญ่จริง โอ้โห แขนล่ะ แขนก็ใหญ่สะใจเลยนะฮะ แขนเนี่ยโอ้โห ใหญ่ใหญ่ ใหญ่เต็มไม้เต็มมือมากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวกัน ตัวก็ คุ้มเลยผมว่า ใหญ่มาก สีก็พอได้นะ แต่ก็ถือว่าไม่หวือหวาเท่าไหร่ ก็โอเคนะ ราคานี้ 2,900 บาทนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวขอดูขาอีกสัก ข้างหนึ่งได้อ่ะ โอ้โห ใหญ่สะใจ นะฮะ ดูดิเขาใส่ถ่านมาไหม เฮ้ย ใส่มาด้วย สว่างมากเลยนะ หน้าอกก็น่าจะใส่มานะ ใส่มา ลองกดดู โอ้โห กล่องล็อกแน่นมาก ใหญ่จริง จัดเลยครับ แนะนำ ตรงนี้ก็ในส่วนอื่นก็จะเป็น แผงนิ้วที่น่าเบื่อต้องมาประกอบเอง นะครับ อะไรต่างๆแล้วก็คู่มือนะ คู่มือให้มาเป็นแบบสีนะ สวยดี วิธีการประกอบ น่าจะทำอีกตัวหนึ่งมาเนาะ Hulkbuster ตัว2มา ตัวเท่าๆกันนี่ผมจัดเลยนะ วิธีการประกอบมือ โอเคครับเดี๋ยวเรามาประกอบกันครับ ครับจากที่ประกอบมือด้วยความยากลำบากนะ ต้องติดกาวที่ปลายนิ้วเลยนะเพราะว่ามัน ผมว่ามันน่าจะหลุดนะในอนาคตนะ ตอนนี้ยังแน่นๆอยู่ต่อไปอาจจะมีปัญหา นะครับประกอบในส่วนของตัวนี้ นี่ตรงแขนเนี่ยมีแค่นี้แล้วก็ตรงไหล่นะ ส่วนขาก็จะประกอบตรง นี่ชิ้นนี้ นะครับแล้วก็ไอพ่นนะครับ แล้วก็ตัวประกบตรงนี้แค่นั้น ส่วนตัวข้างในนี่ก็จะประกอบตรงหน้าอกนี่เปิดประกอบตรงนี้ นะครับแล้วก็เอาปิด part ธรรมดานะครับ โอเคครับเดี๋ยวประกอบหุ่นกันครับ ส่วนของแขนเนี่ยใส่เข้าไปได้เลยนะตรงนี้นะครับ ครับดันเข้าไปแล้วแน่นนะ แน่นอยู่นะ นึกว่าไม่แน่นนะฮะอีกข้างนึงครับ ประกอบเข้าไปแล้วก็สวยนะ เห็นอย่างนี้สีก็สวยอยู่นะ มีรอยเล็กๆน้อยๆเนาะ ถ้ารับไม่ได้ก็ต้องไปซื้องาน Hot Toys นะครับ ในส่วนนี้นะแต่ตัวนี้ก็โอเคนะสำหรับผมนะ อ่ะเดี๋ยวยืนโชว์กับตัวอีกอดูนะครับว่าเป็นยังไง ก่อนจะยืนโชว์ลืมไปวัดส่วนสูงกันก่อนฮะส่วนสูงอยู่ที่34เซนนะครับ ส่วนสูงอยู่ที่43เซนนะครับก็ โอ้โหตัวใหญ่จริงนะต้อง ขยับกล้องออกนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวไปเทียบกับงานอื่นด้วยฮะ ก็ยืนเทียบแล้วนะอันนี้แบบเอายืนแบบตรงๆนะถ้าไม่ตรงๆเนี่ยก็น่าจะเท่ากันนะ43เซนนะฮะ โอ้โหใหญ่สะใจผมว่ามันยืนด้วยกันได้อะ โชว์ด้วยกันได้นะ เพราะตัวนี้ก็พลาสติกนะไม่ใช่ ผสมโลหะนะ ไม่ใช่ไดแคสด้วยนะฮะ สวยดี ครับเดี๋ยวลองยืนกับฮักดูว่าจะเป็นยังไงฮะ ยืนกับฮักนะ ฮักสูงกว่าหน่อย ไม่หน่อยละ45เซน นะฮะ Hulkbuster ก็ เตี้ยกว่าหน่อยนะ ดูเล็กไปเลยนะครับเทียบกับฮักที่สูงกว่าหน่อยนึง นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเรามา จัดท่าจัดทางกันว่าเป็นยังไงโอเค ครับ ครับก็ ยกได้ปกตินะ อยู่นะ เอาอยู่นะ <laughs> ต่อไปอาจจะหลวมไม่แน่นะเปิดไฟดูนะ กดได้เลยนะ โอ้โห สว่างเลย เสียดายมือนะก็ต้องซื้อแบบนี้มาใส่ นะครับมันถึงจะกดได้ นี่มันกดไม่ได้นะครับ ลองเปิด ดูเดี๋ยวปิดไฟกัน มันส่อง นะ เปิดดู ไฟก็เปิดได้ไหม ต้องกดสวิตช์หรือเปล่า นะ เดี๋ยวลองเปิดหน้าอกดูก่อนดีกว่า นะครับเปิดหน้าอกก็ นี่เท่ดี นะ พอดีถ่ายไปด้วยจับไปด้วยนะครับ ครับในส่วนของไฟหน้าตัวนี้นะ เปิดออกมาแล้วก็กดสวิตช์ตัวนี้นี่ นะครับโอ้สว่างมากนะ สว่างมาก โอเคเดี๋ยว ใส่เข้าไปนะครับ อาจจะทุลักทุเลนิดนึงครับจับไปด้วยถ่ายไปด้วยนะฮะ โอเค นะฮะ พาร์ทหน้าอก ไฟก็ให้มาเต็มนะผมว่าเว้นตรงมือเนาะ มันไม่มี นะครับ เดี๋ยวผมลองเอางาน ZD Toy มาใส่ดูดิ จะเป็นยังไง ก็พอได้นะผมว่า ต้องลองย่อดูหน่อยนะครับเดี๋ยวลอง แบ่งครึ่งมาใส่ดูจะเป็นยังไง ครับก็ใส่ได้นะ ใครที่มีก็เอามาใส่ได้เลย นะฮะ ใส่ได้ ก็เห็นหัวอยู่ นะฮะ เดี๋ยวลองปิดดู นี่ก็เห็นหัวโผล่อยู่นิดหน่อย นะครับ <laughs> โอเค สวยนะครับ เดี๋ยวลองเปิดไฟแบบเต็มระบบดูว่าเป็นยังไงมาดูกันครับ ครับเปิดไฟแบบเต็มระบบแล้วสวยดีนะครับซูมใกล้ๆดู โอ้ ควรเก็บและสะสมเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะ ราคา 2,900 บาท พร้อมส่งนะ ของ ร้าน TK Toy นะครับ ดูจากช่อง Toy Tech นะฮะก็ จัดได้เลยนะแนะนำนะฮะ สวยจริง โอเคครับคลิปนี้สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา 250 บาท เราลดให้ทันที 50 บาท เหลือกล่องละ 200 บาท ส่งฟรีค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า